เล็กกว่านิด ฉลาดกว่าหน่อย พบกับ DJI AGRAS T25 ใหม่ล่าสุด การฉีดพ่นด้วยโดรนการเกษตรต้องการประสิทธิภาพ ความยืดหยุ่นและความสะดวกสูงสุด โดยเฉพาะเมื่อทำงานบนแปลงขนาดกลางและขนาดเล็ก T25 มีน้ำหนักบรรทุกในการฉีดพ่น 20 กิโลกรัม และสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้มากถึง 12 เฮกตาร์ต่อชั่วโมง โดรนนี้ติดตั้งระบบฉีดพ่นละอองแบบหัวฉีดคู่ ที่ผลิตละอองฝอยละเอียดสม่ำเสมอกัน สิ่งนี้รับประกันผลการดำเนินงานที่ดีขึ้น สามารถพ่นได้ 16 ลิตรต่อนาที ด้วยอัตราการไหลที่เพิ่มขึ้น 33% วาล์วโซลินอยด์ใหม่ล่าสุดของรุ่นนี้ ขจัดการหยดและรั่วไหลโดยสมบูรณ์ T25 มีน้ำหนักบรรทุกในการหว่าน 25 กิโลกรัม และรองรับสถานการณ์การทำงานจำนวนมาก จานช่องเคลียร์แบบใหม่ของรุ่นนี้หว่านปุ๋ยได้สม่ำเสมอยิ่งขึ้น คุณยังสามารถสลับเป็นบานเปิดปิดถังฮอปเปอร์ขนาดเล็กลง เพื่อหว่านด้วยอัตราการไหลที่ลดลงด้วยความแม่นยำที่สูงขึ้นได้อีกด้วย การฉีดพ่นด้วยโดรนการเกษตรต้องอาศัยโซลูชันที่ง่ายดายและฉลาดยิ่งขึ้น โดรนน้ำหนักเบานี้ปรับให้เหมาะสมกับการทำงานเดี่ยว ด้วยขนาดที่เล็กลงเมื่อกางออก โดรนจึงขึ้นบินและลงจอดได้อย่างปลอดภัยในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน T25 ติดกล้องกิมบอล FPV ความละเอียดสูง และสามารถสำรวจทางอากาศโดยอัตโนมัติเต็มรูปแบบด้วย DJI RC Plus โดรนจึงสร้างแผนที่ความละเอียดสูง โดยมีการระบุแปลง สิ่งกีดขวาง และขอบเขตอย่างชาญฉลาด สลับบินขึ้นด้วยการแตะเพียงครั้งเดียว และการทำงานอัตโนมัติเต็มรูปแบบ T25 สามารถอัปเกรดด้วยสปริงเกอร์แรงเหวี่ยงหนึ่งคู่สำหรับการทำงานแบบแมนนวลและการฉีดพ่นต้นไม้ ระบบส่งสัญญาณ O3 แบบ 4 เสาอากาศ ลดคลื่นรบกวน และรักษาสัญญาณให้เสถียรและเชื่อถือได้ แม้ต้องทำงานกับพืชผลที่มีต้นสูง เมื่อบินในบริเวณที่มีเนินเขาและสิ่งกีดขวาง ตัวเลือกโมดูลรีเลย์ของ DJI ช่วยรักษาการเชื่อมต่อ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานที่ดียิ่งขึ้น เมื่อเผชิญสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน เรดาร์แบบ Active Phased Array ของ T25 ที่มีช่องสัญญาณ RF เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า มอบความแม่นยำในการตรวจจับที่สูงขึ้น T25 มาพร้อมกับเรดาร์ Array แบบเฟสมองไปข้างหลัง จึงสามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางแบบหลายทิศทาง ด้วยเซ็นเซอร์การมองเห็นแบบกล้องส่องทางไกล 2 ชุด โดรนจึงสามารถตรวจจับภูมิประเทศและสิ่งกีดขวางได้อย่างแม่นยำ เพื่อเลี่ยงสิ่งกีดขวางโดยอัตโนมัติ และติดตามแนวภูมิประเทศเหนือพื้นที่ลาดชัน DJI Mavic 3M ช่วยถ่ายภาพแผนที่แปลงปลูกพืช และสวนผลไม้ความละเอียดสูง เพื่อยกระดับประสิทธิภาพการทำงานของ T25 สำหรับแปลงปลูกพืชที่มีการเจริญเติบโตแตกต่างกัน โดรนจะสร้างแผนที่การให้ปุ๋ย เพื่อแนะนำให้ T25 หว่านปุ๋ยและฉีดพ่นด้วยอัตราที่แตกต่างกัน เพื่อให้ปลูกได้มากขึ้นโดยใช้ปุ๋ยน้อยลง เพื่อบรรลุการเติมพลังงานอย่างรวดเร็วและยั่งยืน แบตเตอรี่โดรนอัจฉริยะ DB800 ของ T25 มีความจุเพิ่มขึ้น 15.5 แอมป์ชั่วโมง ดังนั้นคุณจึงบินได้นานขึ้น เครื่องกำเนิดไฟฟ้าอินเวอร์เตอร์มัลติฟังก์ชัน D6000i มีกำลังในการชาร์จเพิ่มขึ้นเป็น 4,500 วัตต์ จึงสามารถชาร์จเร็วในเวลา 9 นาที เครื่องชาร์จอัจฉริยะ C8000 สามารถชาร์จแบตเตอรี่กับแหล่งจ่ายไฟสาธารณูปโภคได้โดยตรง เบา พกพาได้ ชาญฉลาด นี่คือ DJI AGRAS T25 รุ่นใหม่ล่าสุด